สบายดีพี่น้อง มื้อนี้โอ้คือมืดวะ พาพี่น้องมาลงหวยได้มื้อนี้เนาะ กำลังย่างมาฮอดหวยเลย ย่างมากระบ่าวไว้สิมา พากันมาหาส่องหาหน่อไม้พี่น้อง แห้งแล้งนั่นนี่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ หน่อไม้กะบ่ไว้เพิ่นส่องหาแล้วนะ แห้งแล้งแท้เนาะ มันสิได้อีบ่หน่อไม้ก็ได้ เห็นอยู่บ่บ่าวไว
สบายดีพี่น้องท่านเห็นเลย
เดี๋ยวบ่าวไวเคยเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเสียมนี่ เดี๋ยวเจ้า งานทางงานให้พี่น้องเบิ่งอีกว่านะ นี่เขาเห็นหน่อไม้นี่ในกอต้น เอา เสียม เด้ นี่เด้หน่อไม้ เห็นบ่ เด้นะ งะนี่
อืมก็รู้
จะไปงัดขางนะบ่ ดีพี่น้องบ่าวไว้ หนอนบ่หรือตูดมัน จั่วเอาโหเสียงจั่วออกมาเลย อ่อนๆเลยเนาะ
เอาอีกก่อน
ยังได้เสย ซองมึงอีกแล้วทั้งเทิงพูดทั้งเทิงมันทั้งนะ
แน่เขาสามบ่
เอาโลดเอาเบิดโลด แมงมันก็เอามาคอยหักเอาเอง คือบ่พี่น้อง บอกไว้แล้วหาเป็นอยู่เสือใจได้
เลือดนอนนี่ไง
เฉยๆให้ส่องก่อน
รู้เกิดอะไรที่จะก็อะไร
ให้ส่อง แน่เออ ข้างเลยนี่
โอ้มาอยู่แล้วเนาะ ว่ามีแฟน
พอ
เพราะว่าผู้ชิวมีแฟน
โอ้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 
ที่ได้ไปสองอัน ถ้าเหงามันนำบ่ไปเอาบ่มัน
เอาเอาเบิด ตอนนี้หน่อไม้มันกำลังอึด ผู้บ่าวไอ้เขาเห็นอยู่ข้างนะ
ฮะ
เขาเห็นอยู่ข้างทางนะไปเอาข้างทางนั้นนะ ได้แล้วสองพี่น้อง จึ๊บ เดี๋ยวเอาไปข้างนั้นเนาะ
อยู่ฝั่งอะไร เออรถของนะ
เห็นบ่
เห็นอยู่ อีกคนหนึ่งก็ไม่พอ
นำบ่าวไว้ไปพี่น้อง โอ้ โอ้บ่ไว้บ่ไว้จะเห็นอยู่ตอนนี้นะ เห็นอยู่
ไหน
น่ะในนี่หน่อเกิดบักยาวนะ เฮ้ บ่ โอ้ น้ำก็ข่อยแป๊บนึง <laughs> โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ยังพอมานยังพอได้กินอยู่เนาะ
มันจะได้แกงกันนี่ แกงกันเที่ยงนี่เนาะ เออ เออจะเห็นตัวไหนบ่
แม่น
มันนี่ได้
เสียงอวด อวด มันก็ประกอบ ประกอบเสียงมาไว้เอาหน่อไม้ เอาได้ปะ ก็สร้างมันอันนี้มันนะ ดึงพี่น้อง มาไว้ดึง เอาเอาเอาดึงเข้าไป
งัดทางงัด อืม
มันขาบ่ มันแน่นพอดวะ
อืม อะไรแต่บ่แม่งงามมันนี้
อืมมันอันไหน ช่วงนี้น้ำหมอกลงหน่อไม้มันสิงามได้
อืม
มันสิบอกกระดันปันใด นี่เด้นี่นอน หูแมงเงาปะเนาะ
มีจังหมึกเนื้อหาหน่อไม้มาแกง เนาะ พี่น้อง
แม่น
เมื่อเรา เมื่อเราข้ามแห้งไป
ซับอีกแอด แก่โพด แอด
ย่านเต้นกับบ้านนี้ที่แม่งยังบินอยู่นี่
นี่ยักนอป่ะนี่เฮ้ปิ่นมาดู
สามสามหน่อใหญ่สองนิ้ว
อืม ใส่แหนงวะ
งาม
เห็นอยู่ เฮาสิไปทางใดบัดนี้ เฮาสิขามไปหวยบ่ ไปเบิ่งหน่อไม้ใหญ่แถวนั้นเนาะ
อืมอ่ะ
ล่มอยู่น่ะ ล่มอยู่
มันบอกเป็นยืน
มาพี่น้องขามหวยน้ำกัน จุ๋มจุ๋มจุ๋ม เป้า <laughs> นางปู โดด เย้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 ไว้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 
จริง
เขาเห็นปิงลอย
ไม่ได้คืออะไร
นั่นแหละเขาเห็นอยู่เขาสิขวมในใช้บาทนี่
ที่ค่ะ
อย่างต่อพี่น้องเอ้ยเกือบบนล้อ เห็นบักคณะอ่อนลอยเลือบเลือบเลือบ ขึ้นฝั่งมาเลยน้ำหัวกับบกบกเนาะ ฝนมาตก น้ำก็เบิด เขามาฝั่งนี่ฮอดบ่ได้ฮอดหน่อไม้เนาะ ฝั่งมันก็บ่เห็นซ้ำ มันแห้งเนาะ เอาลงตาฝั่ง เดี๋ยวมาไว้ พักขะแยงก็ใหญ่ๆ
อืม
เอาบ่
มันลงรัดอะไรอย่างไร กับขามอ่ะ
ล่างๆมันเลย เที่ยวนี่ น้ำสองมันมันบ่มีหมองขามเลยเนาะ ไปส่องมันน้ำกันพี่น้อง มาไว้เพิ่นเอาเพิ่นเห็นเห็ดปวก เออข่อยเห็นแล้ว เออ อันเด้นะเนาะ เออหลายดอกอยู่
โอ้โห
ปุ้ย แม่นอีดีเด้นะข่อยเห็น นี่เด้พี่น้องนี่เด้นี่ เอ้า เอ้าได้เห็ดปวกพี่น้อง มาเด้อบาดนี้มาเก็บเห็ดปวกนำกัน <laughs> เอ้า เอามาหาหน่อไม้ได้เห็ดเปลือกเฉยเลย นี่เด้นี่
มีแต่แกงกินแล้ว
แม่นเลยนี่ เด้
อืมคือตีนยากดีหรอดึงขึ้นมาข้างล่าง
นี่เด้ในไว้นี่นี่ เอา
เออคนเอาแล้วมันเกิด
อะ
ให้เขาจะเอา
เอา
หมูใหญ่อยู่ได้ค่ะ บอกเขาดอได้นี่เห็นบ่
บ่โห
ฮะ
บ่โห
เออ แล้วนี่
เดี๋ยวพี่น้องบอกว่าเป็นผู้เฮ็ด ว้าว เป็นความบังเอิญบ่ บังเอิญมาเพาะบังอ่อน ได้เฮ็ดปวกบ่ว่า แกงสนไม้จักหน่อย ไปดาดปางน้องจอยวะ พอน้องจอยลงมาเฮ็ดปวกยังบ่ออก ปกติน้องจอยเราสิเป็นคน หาเฮ็ดมานมานได้พี่น้อง แต่ว่าลงมาเฮ็ดยังบ่ออกเนาะ
อ่ะในช่วง ที่ปลอกเนี่ย
ฝนบ่ตกเนาะเราบ่
อันนั้นได้สามยังเห็นยัง
บ่จักสื่อ
มึงคือส่วนด้วย
เห็นแต่หมากพี่พวนหล่น
ลายอยู่บ่
หล่นกองที่อยู่ไหนนี่
เพิ่นเบิ่นแหละเนาะ
บอกว่าเห็นหยัง
ที่ส่วน
ไปหมากพี่พวนพี่น้อง อยู่ปลายยาง แล้วเฮ็ดก่ออีกพี่น้องดอกหนึ่ง เอามาให้น้องจอยกิน น้องจอยยังบ่ได้กินเห็ดก่อสดๆจากดอกนะ ได้อีก
อ่าพี่น้องตีนกันเป็นคืบพุ่นเลย โอ้ ความงามไอ้ความยาวตีนเนาะตีนของยาว
ป่ะ อีบ่ว่าไว้เห็ดก่อ
ในดอกเดียว
มันแห้งโพดเนาะ
ในดอกเดียวพี่น้องมันแห้งแห้งละ เนี่ยขี้ดินนะ คอนมันกุ้มอยู่เนาะ
ว่าสิมาหาเห็ดก่อเนาะ
พี่น้องสิย่างแล้ว ย่างรอเมื่อ
เอาหน่อไม้สั่งไผ่นำได้พี่น้อง
เมื่อเที่ยง เก็บมาพักกันแย่งในเมื่อตื่นกันเนาะ
ปะ แกเอาผักกระแยงมานะ
พี่น้อง นะฮะ
แกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้วันนี้เก็บผักกระแยงเมื่อ
ใส่หมวก อ่ะพี่น้องไปนำกัน แห้ง แรงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ้นเขาตก บอกว่าว่าเขาสิได้เกี่ยวอยู่ป่ะแนวนี้ พ้นเขาบ่ตก โอ้ แต่เหอะไปละเขาก็ได้ แห้งเนาะ น้ำก็เบิดเลย เลือดแดดตอนนี้ มันหิงเขาเฮา บ่อนเฮาลกหญ้าบ่ได้ เวตัวเฮาลกหญ้า ก็งามอยู่ หางใสละแถวนี้พี่น้อง อืม
โอ้ยพักกันยัง โอ้ยขนาดนี้พักกันยังฮะ
แนมหาผักขะแยงบ่
หาในความคัน เงินอยู่ในหน้าของตา
หาเอาแถวแคมคันบ่าวไว้ ว่าอยากลงผ่าเขา เขาลงผ่าเขาเอาได้หลายนะ เห็นหลายหลาย
ขอสักเนาะ
อืม เห็นได้เจ้าคือบ่เอา
เก็บกว่า ไม่ซื้อบันทึกพักกันยังบ่
มาก้มลงบ่เห็นเนาะ
ลายตาแห้งแล้วเดี๋ยว ผมลงแบบ เห็นต้นอะไรพักกันยังเฉยบ่
สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอจบลงก่อนเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมไปติดตาม เฮาสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกสู่กินเด้อพี่น้องแซ่บๆนะบ่าวไว้
โดย
สำหรับคลิปนี้เฮาสิลาก่อนเนาะพี่น้องขอขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งรับชมเฮาเนาะ ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องคลิป บ้านนอกบ้านนอกอีดีอีดีแบบซุมเฮานี่แหละ
ไปไปกินแกงหน่อไม้
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง